ช่วงเวลาแห่งการหลอมรวมมาถึงแล้ว พลังและความมหัศจรรย์ของช่วงเวลานี้ เป็นสิ่งที่ไม่อาจพรรณนาได้ ข้อมูลและความรู้ที่ได้รับจากการหลอมรวมนั้น ในระดับจิตสำนึกไม่สามารถคิดใคร่ครวญได้ ยิ่งไม่ต้องพูดถึงการซึมซับ ก่อนการหลอมรวม ดวงวิญญาณล่องลอยอยู่เบื้องหน้าแสงสว่างมันอาบแสงอยู่ในรัศมีของแก่นแท้ ความรู้สึกกลัว ความวิตกกังวล หรือความไม่สบายใจทั้งมวล ได้หายไปในระหว่างการเดินทางผ่านทางเชื่อม บัดนี้แก่นแท้กำลังแผ่ความรักบริสุทธิ์ และดวงวิญญาณเบื้องหน้านั้นได้สัมผัสกับสิ่งที่อธิบายได้เพียงแค่ว่า เป็นความรู้สึกที่ถูกโอบล้อม ถูกปกคลุม ลองจินตนาการถึงแพนเค้กที่ถูกราดด้วยน้ำเชื่อมอุ่นๆ หรือไอศกรีมที่ถูกราดด้วยช็อกโกแลตร้อน มันให้ความรู้สึกเช่นนั้น มันรู้สึกเหมือนกระแสความหวานอบอุ่นที่ไหลผ่านดวงวิญญาณที่เพิ่งมาถึง เป็นความอบอุ่นอ่อนโยนที่ปกคลุมดวงวิญญาณทั้งหมด พร้อมกับความอบอุ่นนี้ มาพร้อมกับความรู้สึก ที่ไม่มีคำใดในโลกแห่งความรู้สึกทางกายภาพจะอธิบายได้ มันคือความรู้สึกของการถูกมองเห็นได้อย่างถ่องแท้และสมบูรณ์ ไม่มีอะไรที่จะหลบซ่อนได้อีกต่อไป ไม่มีอะไรที่จะถูกมองข้ามหรือพลาดไป ไม่มีอะไรที่จะหลุดรอดจากการรับรู้ทุกสิ่งดีและทุกสิ่งเลวที่ดวงวิญญาณอาจคิดเกี่ยวกับตัวเองถูกแผ่ออกมาตรงหน้า และน่าประหลาดใจที่ทั้งหมดทั้งเลวและดี ค่อยๆถูกดูดซึมโดยแสงสว่าง ยอมรับว่าเป็นส่วนหนึ่งของมัน คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นผ่านการแพร่ซึมของพลังงาน ที่ละลายได้แม้แต่ความละอายหรือความภาคภูมิใจที่เล็กน้อยที่สุด ปล่อยให้ดวงวิญญาณอยู่ในความว่างเปล่าอันงดงาม ไม่ยึดถือแม้สิ่งใดภายในตัวเอง พร้อมทั้งไม่รู้สึกถึงตัวตนใดๆ เหลือเพียงความเปิดกว้าง บัดนี้ในความเปิดกว้างที่ครั้งหนึ่ง ความละอายและความภาคภูมิใจเคยอยู่ร่วมกัน ความรู้สึกใหม่กำลังถูกเทลงมา แรกเริ่มมันรู้สึกราวกับว่าภายนอกของดวงวิญญาณกำลังถูกปกคลุม ตอนนี้รู้สึกราวกับว่าภายในของดวงวิญญาณกำลังถูกเติมเต็มอีกครั้ง ไม่มีถ้อยคำที่จะนิยามหรืออธิบายความรู้สึกนี้ได้อย่างเหมาะสม ส่วนหนึ่งเพราะความรู้สึกนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกิน อาจเรียกได้ว่าเป็นความรู้สึกมหึมาเดียวที่รวมเอาความรู้สึกนับพันเข้าไว้ด้วยกัน ซึ่งกำลังค่อยๆเติมเต็มดวงวิญญาณ การพยายามอธิบายอย่างเรียบง่ายอาจเรียกมันได้ว่า เป็นความรู้สึกของการถูกโอบกอดอย่างอบอุ่น ได้รับการปลอบประโลมอย่างลึกซึ้ง ได้รับความทนุถนอมอย่างรักใคร่ ได้รับการยกย่องอย่างจริงใจ ได้รับการหวงแหนอย่างแท้จริง ได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างอ่อนโยน ได้รับความเข้าใจอย่างลึกล้ำ ได้รับการให้อภัยอย่างสมบูรณ์ ได้รับการปลดเปลื้องทั้งหมด ได้รับการคาดหวังที่รอคอยมาเนิ่นนาน ได้รับการต้อนรับอย่างมีความสุข ได้รับเกียรติอย่างสมบูรณ์ ได้รับการเฉลิมฉลองอย่างเปี่ยมสุข ได้รับการปกป้องถึงที่สุด ได้รับความสมบูรณ์แบบในทันที และได้รับความรักอย่างไม่มีเงื่อนไข ทั้งหมดในเวลาเดียวกัน ปล่อยวางความรู้สึกของความเป็นปัจเจกทั้งหมด โดยไม่ลังเลหรือเสียดายแม้แต่นิดเดียว ดวงวิญญาณได้เคลื่อนเข้าสู่แสงสว่าง ที่นั่นมันจมดิ่งลงในบางสิ่งที่มหัศจรรย์ จนสูญเสียความปรารถนาที่จะรู้สิ่งอื่นใดอีก ละลายเข้าสู่ความรุ่งโรจน์อันตราตรึงใจของความยิ่งใหญ่อันไม่มีที่สิ้นสุด ความงดงามอันไม่มีสิ่งใดเทียบ และความสมบูรณ์แบบของการดำรงอยู่ที่ไม่มีสิ่งใดเท่าเทียม บัดนี้เธอได้หลอมรวมเข้ากับแสงสว่างนี้ และรู้สึกถูกละลาย ซึ่งการละลายที่ว่านี้ทำให้การเปลี่ยนแปลงอัตลักษณ์ของเธอเป็นไปอย่างสมบูรณ์ เธอไม่ได้ระบุตัวตนของเธอในรูปแบบใด หรือในระดับใดกับภาคส่วนใดๆของการดำรงอยู่ ที่เธอเรียกว่าตัวเธอเอง ในชีวิตทางกายภาพอีกต่อไป คุณลักษณะเช่นนี้ของชีวิตหลังความตาย เริ่มแสดงตัวตั้งแต่ขั้นแรกของความตาย ซึ่งมันทำให้เธอสามารถสัมผัสกับประสบการณ์ใดก็ตามที่เธอเลือกได้ในทันที หลังจากที่เธอตาย รวมถึงนรกของเธอเองก็ด้วย โดยปราศจากความเจ็บปวดหรือความทุกข์ทรมานใดๆ มันจะสำคัญสำหรับเธออีกครั้งในอีกไม่ช้า ในตอนที่เธอได้เข้าสู่แก่นแท้แห่งการดำรงอยู่ของเธอ สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้เมื่อเธอถูกโอบกอดด้วยแสงสว่าง คือการที่เธอได้หลอมรวมกับดวงวิญญาณของเธอ ในที่สุด เธอก็ได้รู้ว่าเธอไม่ใช่แค่ร่างกาย ไม่ใช่แค่จิตใจ และไม่ใช่แค่จิตวิญญาณเพียงอย่างเดียว แต่เป็นทั้งสามอย่าง นี่คือสิ่งที่กระบวนการตายทั้งหมดนั้นเกี่ยวข้อง จงจำในสิ่งที่ฉันกล่าวเอาไว้ให้ดีว่ากระบวนการตายนั้นเกี่ยวข้องกับการสร้างอัตลักษณ์ของเธอขึ้นมาใหม่ หนึ่ง ขั้นแรกของกระบวนการตาย ปลดปล่อยเธอออกจากร่างกายของเธอ และความคิดใดๆที่เธออาจยังมีอยู่ ที่ระบุถึงตัวตนของเธอที่มีต่อร่างกาย และรูปลักษณ์ของมัน สอง ชั้นที่สองของกระบวนการตาย ปลดปล่อยเธอจากจิตใจของเธอ และความคิดใดๆที่เธออาจยังมีอยู่ ที่ระบุถึงตัวตนของเธอที่มีต่อจิตใจและเนื้อหาของมัน สาม ชั้นที่สามของกระบวนการตาย ปลดปล่อยเธอจากดวงวิญญาณของเธอ และความคิดใดๆที่เธออาจยังมีอยู่ ที่ระบุถึงตัวตนของเธอ ที่มีดวงวิญญาณและความเป็นปัจเจกของมัน คุณลักษณะเฉพาะตน ที่นี้ในการจมดิ่งโดยสมบูรณ์ของตัวตน เธอมาถึงจุดที่การรู้และการมีประสบการณ์เป็นหนึ่งเดียวกัน และสิ่งที่เธอรู้และมีประสบการณ์คือการที่เธอไม่ใช่ร่างกายของเธอ เธอไม่ใช่จิตใจของเธอ และเธอก็ไม่ใช่ดวงวิญญาณของเธอ เธอคือบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เธอคือผลรวมทั้งหมดของพลังงานที่ก่อให้เกิดทั้งสามสิ่งนี้ ในความตาย อัตลักษณ์ทั้งหมดของความเป็นปัจเจกของเธอจะถูกปลดเปลื้อง สิ้นสุดการแบ่งแยกของตัวเธอจากตัวเธอในที่สุด อาจกล่าวได้อีกอย่างว่าความตายคือกระบวนการสลายอีโก้หรืออัตตาตัวตนหรือตัวตนปลอมทั้งหมดของเราให้หายไปแล้วหวนคืนสู่ตัวตนที่แท้จริงของเราหรือความเป็นหนึ่งเดียวกันนั่นเอง อาจกล่าวได้อีกอย่างว่าหลังจากตายแล้วทุกคนจะหวนคืนสู่นิพพานที่เป็นสภาวะอันไร้ซึ่งตัวตนปลอมอย่างแน่นอน ผู้แปล พระองค์รู้ไหม ผมคิดว่าพระองค์กำลังจะบอกว่าสิ่งที่ผมกำลังประสบอยู่นี้คือพระเจ้าที่มาต้อนรับผม นั่นคือสิ่งที่เรากำลังพูดถึง แต่พระองค์เพิ่งพูดว่า เธอยังคงคิดในแง่ของการแบ่งแยกระหว่างเธอกับพระเจ้า และฉันกำลังพูดอีกครั้งว่าไม่มีการแบ่งแยกเช่นนั้น แม้ว่าตอนนี้เธออาจจะยังไม่เชื่อเรื่องนี้ในช่วงเวลาของชีวิตทางกายภาพของเธอ แต่ในช่วงเวลาแห่งการหลอมรวม เธอจะไม่มีความสงสัยใดๆ เกี่ยวกับเรื่องนี้เลย
โอ้โห ฟังดูวิเศษจัง ผมรอให้ถึงช่วงเวลาแห่งความตายไม่ไหวแล้ว
เธอไม่จำเป็นต้องรอ ในวินาทีที่เธอยอมจำนนต่อความรัก และปล่อยให้มันนำพาเธอไปยังจุดที่จิตวิญญาณของเธอต้องการไป เธอจะไม่พบกับความยากลำบากใดๆ